โดดมาสามตาเนี่ย โดดไม่สวยสักตาเลย
เข้าทุกรอบ
มีหมอไหม
อันสี่นะ มีแท็บมีแท็บไม่เข้าเลย
โหโคตรโหดอ่ะ
คิวคิวคิว
ไม่แห่เฮียกระเด้งไปทำโบลีนเลยกู
คิว
โอ้ยตกใจหมดเลย
อยู่ไหนวะ อะไรกูสโมองกันเลยเพื่อน
นี่ไงโดดโคตร professional
เช็คลอง ไม่เห็นใคร
โอ้โนวันชูดนะ
ยิงให้แล้วเพื่อน
ไปรถไป
มันลูกซองเหรอ
แค่
นี่ไงได้แล้วนี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่
นี่ เอ
อ้าวเก่งจัดเลย
อนี่ไงโดดได้แล้วนี่ไง
ไม่เกี่ยวกับโดดเลยเอาจริงไหมเมื่อกี้เนี่ย
เอาให้บิงสอนเนี่ย
จริงเพราะโดดเลยเพราะโดดล้วนๆมาเลย
ไม่เมื่อกี้บิงสอนโดดเนี่ยเพื่อนเฮ้ย
แล้วกูจะได้ตายอย่างสงบ
เราจะดันกันสามคนเลยไหมหรือจะไปแค่สอง
ไปกันหมดไปกันหมดรุ่นปลาระเบิดขวาเลยหรือแฟ
โอเค
ยังไงเดี๋ยวมันมาดีนี่แหละ
ดซ้าย
เดี๋ยวปาแฟดตรงๆเข้าไป
แล้วกูตายก่อนคนแรก
มึงปลาแฟดเฉียงมันก็ได้เหมือนกันนะเพื่อน
ดิสตี้
เชื่อไหมกูตายก่อนคนแรกเชื่อกู
ปาตรง โอ้โหเพื่อน
เออ
โอ้โห
เราทีม
ต้องอย่างนั้น
หวานเจี๊ยบ
เอ้ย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 
ว้า ว
สังเกตเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเพื่อนเราต้องดันไหวเฮียเรา
มันแบบเก่งเกินกู
ทีมเวิร์กเรามันดีเกินเหรอเพื่อน
ทำไปทำไป ตรงนั้นน่ะตัวหนึ่งตะกี้น่ะ
game แรกนะ
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยโดนมันเล่นยับเลยเพื่อน
ที
120ไปใส่เมื่อกี้โดนสนามไปเลยยี่ดิมันจะไป เย็ดแม่กูผิดเองแหละกูผิดเองแหละ
โอ้โหมึงอย่าดูจอกูเลยเหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
กูเอง เองเหี้ยอะไรกูเปิด stream ดูแป๊บไอ้เหี้ยมันกูเปิด stream กูสงสัยว่าไอ้เหี้ยลั่นมา 15 นัดนะ
ไอ้เหี้ยกูโดนมันโยกยับ
เราจะซื้อเราจะ save
กูขอแวะดู stream แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
Is 100% from hookah. โอเค
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ม
ลองลองลอีงเอมิงวันแท็บ
วันเวลา
เชียร์ one tap one tap incoming อู้
โอ้โอ้
หมุนตัว
เออ
ชิด
เลยจะตาย
ชิดยา เวลากูบอกยา
ไอ้แก
เกอซ่อนมึงซ่อน
โอ้ยเหี้ยมันเดินไปผ่านหมา
เกอ
ไอ้มันโดนด่าสแกงนะเว้ยเก้อ
เลย
ทรมาน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
รัก
มาดันด้วยเหี้ย
เรามี crossfire กันสามคนเอาฉัน
ฮัลโหลโอ้โหไอ้เหี้ย
crossfire กันสาม
เฮ้ยมึงโดนกันได้ยังไงวะ
พ่อมึงแถวบ้านไม่ได้คอสพายนะเว้ยเมื่อกี้
เรามองมันสามเรามองหน้ามันสามคนได้เพื่อนถ้ามันเดินเข้ามา
มึงมองกันคนละเวลาไอ้เหี้ย
ถ้าเรารอมันเดินเข้ามาเรามีสามคนเล็งหน้ามัน
มองเหมือนกันไหม
ปาริดา
โอ้โหเพื่อนเอ้ย เราต้องดูให้กันเหรอ
ปาริดา
กูดูให้มึงไม่ได้กูมีคลาสสิก
นี่นี่ครบหน้าเอง
มึงไหวป่ะมึงไหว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 
อ่ะโคมหน้าเอ
ครบ
หมดแล้วนะไม่มีบีแล้ว
ก็มันไปมิดอ่ะ
โอ้โหหมดกันไหน
ไอ้เกอร์มึงเจอผีเหรอ
มัน เจอแล้วเพื่อน
จังหวะนี้ครับพี่น้องหลอมหลอม
แต่วันนี้ครับกู
มันโดดลงมา
หลอมหลอมเลยอย่างงี้
ครับเจอกัน
หลอมหลอมอุ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ่า
ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไม่
มันกุชชี่
อีกตัว
ตายตาย
สวย
จัดสิที
ตายไหวชิวไหวชิว
คมคม มีอีกตัวปะ
โอ้ยสองตัวเลย
ก็อยู่ด้านหลัง
หมดรอบเนี้ย
มันไปเอง
เฮีย โคตรบ้าโคตร
สวย
นี่นี่พอ
บ้า
โอ้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวกูทำเสียงเดิมนะ
มีอีกตัวพี่มีอีกตัวสวยอุ้ย
โหดจัด
กลางกลาง มันได้เลยมันได้
มีดาวมีดาวมีดาว
เออวินเนอร์แฟงได้เอ้ยไม่ใช่ลูชี่แฟงได้
โอ้ยปิง
ใจเย็น
What
มันไม่เห็นมึงด้วยอ่ะเอ้ยสวย เอ้าแล้วสวยเฉย
เอาซ้ายขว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 า
สวย
สวยเฮ้ย
สวยอุ้ยสวย
เมื่อกี้ลูชี่มันยิงไม่โดนประมาณครึ่งแม็กแล้วสุดท้ายไอ้ครึ่งแม็กสุดท้ายแม่งคมเฉยเลย
เฮ้ยดอม อ้าว
โอ้ย ไอ้เฮีย140
140
คิวมีตัวเดียวแล้วเพื่อนมี
สวย
cooldown คิวมี cooldown เพื่อน
ไทเกอร์เดี๋ยวเราฆ่าทิ้งให้ไทเกอร์ไม่ต้องทรมานไทเกอร์
เอาตาย
นี่ไง ทิ้งไงไม่ต้องทรมาน
ไม่ต้องทรมาน
report report
รีบปิด game ดิ
จะได้ไม่ทรมานเลยไทเกอร์
รี
สวยรู้ปิด game นะ
เล็บ
จบแล้ว
นี่ไทเกอร์ตายเก่งนะไทเกอร์ตายไม่เก่งเลยไทเกอร์
เฮ้ยเหี้ย หุ่นกระป๋องกูเฉิดไอ้สัส